สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นไทยเที่ยงนะครับของวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับสำหรับหุ้นไทยก็จะมีให้ชมวันละ 4 คลิป 4 รอบนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆๆนะแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ วันนี้มีอะไรนะครับแบบด่วนๆเลยนะครับหุ้นไทยเที่ยง 890 เน้นที่ 8 กับ 9 6 7 8 9 0 นะครับเน้นที่ 7 8 9 0 นะ8 อะไรบ้างอันนี้ 8 1 1 8 8 2 2 8 8 3 3 8 8 4 4 8 8 5 5 8 นะครับ 9 9 1 1 9 9 2 2 9 9 3 3 9 9 4 4 9 9 5 5 9 นะครับ ส่วน 0 คือตัวรองนะ ตัวรองนะครับ วิ่งลูดนะครับวิ่งกับลูด 8 กับ 9 นะครับประมาณนี้เนาะ ชนชอบค่อยจัดนะครับไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นๆกันไปนะครับลุ้นๆกันไปนะ ตามนี้เลย8 กับ 9 นะครับประมาณนี้ส่วนเด่นบนนะครับตามนี้เอา เด่นบนตามนี้นะครับ อันนี้คู่เจาะนะครับ อันนี้คู่รูดนะประมาณนี้นะครับชนชอบก็จัดนะครับ เอา ส่วนคู่เน้นเอาทางนี้นะทางนี้นะครับ 8 2 8 3 8 4 8 5 9 2 9 3 9 4 9 5 นะครับตัวรองคือ0นะประมาณนี้ถ้า0มาก็ 0 2 0 4 0 3 0 4 0 5 นะครับประมาณนี้นะหุ้นไทยเที่ยงนะครับหุ้นไทยเที่ยงนะครับ หุ้นไทยเที่ยงครับ ขอขอบคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆๆนะครับพบกันใหม่อีกทีก็หุ้นไทยบ่ายนะครับหุ้นไทยบ่ายนะครับสำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ